เราจะพามารีวิวรถซึ่งเป็นรถที่มาจากบริษัทรถเช่าคันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 589,000 บาทแต่เราเปิดประมูลที่เท่าไหร่นะพี่บิ๊ก
270,000 บาท
270,000 เองอ่ะป้ายแดงคันนี้นะ 1,015,000 บาทราคาเปิดของเราคันนี้นะ 280,000 บาท สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับเพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับผมบิ๊กครับ
ใครๆก็ประมูลได้นะคะ เราเอิญนะคะวันนี้นะเรามีไฮไลท์พิเศษนะคะก็คือเราจะพามารีวิวรถมีทั้งปิกอัพ
ครับผม ด้านหลังนี้เลยนะครับ
รถเก๋งนะคะรถตู้นะคะซึ่งเป็นรถที่มาจากบริษัทรถเช่าพูดได้เลยว่าเป็นอันดับ top ของประเทศไทยเลย
ผมอยากรู้ว่าจุดเด่นของรถเช่าเนี่ยคืออะไรบ้างครับคุณเนิน
ตามที่เรารู้กันเนี่ยว่าเขาก็ต้องมีการปล่อยเช่าให้กับลูกค้าเนาะดังนั้นจุดแข็งของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของ
ครับผม
preventive maintenance ก็คือเรื่องการซ่อมบำรุงนะคะการที่เข้าเช็คระยะทุก 10,000 โลนะคะเปลี่ยนยางทุก
ครับผม
50,000 โล ทุกอย่างเนี่ยเขาทำตามมาตรฐานดังนั้นเรื่องสภาพรถนะคะก็จะค่อนข้างมั่นใจได้นะคะเพราะเขาจะมีมาตรฐานของเขาในการเซิร์ฟลูกค้าของเขานั่นเอง
ครับ หลักๆเลยก็คือสามารถเช็คประวัติได้
ใช่เช็คประวัติได้หมดเลยว่าถูกต้องถ้าเข้ากับศูนย์ก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นอะไหล่แท้แน่นอนนะคะ
เช็คศูนย์ได้ ครับผม ทุกๆ 50,000 โลใช่ไหม
ทุก 10,000 โลค่ะเช็คระยะแต่ 50,000 โลเขาส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนยางนะยาง
ทุก 10,000 โลใช่ไหม วันนี้มี5คัน
ใช่มี5คันค่ะก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยเนาะ
ครับผม ได้เลยครับ
โอเค
มาถึงคันแรกเลยนะครับเป็นรถอะไรครับคุณเอิญ
คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios 1.5J นะคะปี 2015 เกรด A ค่ะคันนี้เกรด A เลยแต่คันนี้นะคะติดแก๊สมาเป็น
เกรด A นะครับ
LPG นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพโดยรวมภายนอกภายในกันดูก่อนเนาะ
ครับผม ครับผม
จะเป็นล้อกระทะนะคะมีซ่อมสีนิดหน่อยนะคะตรงนี้นะนิดนึง
มีรอยมานะครับ
ลองดูท้ายเราก็จะเห็นนะคะว่าติดแก๊สมา เป็น LPG นะ แต่สภาพภายในใช้ได้เลยนะคะค่อนข้าง work เลยเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 เกือบ 160,000 นะคะคันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 589,000 บาท 589 เลยอะ ป้ายแดงนะ
589,000 บาทนะครับ
ใช่ป้ายแดงอยู่ที่ 589,000 นะคะ
ราคาเต็นท์เท่าไหร่ครับ
ราคาเต็นท์จะอยู่ที่ประมาณ 340,000 350,000 ประมาณนี้แต่เราเปิดประมูลที่เท่าไหร่นะพี่บิ๊ก
270,000 บาท
270,000 เองอ่ะถูกกว่าหน้าเต็นท์ประมาณ 20% 20-25% นะคะประมาณนี้นะ
ครับผม อันนี้ลำดับที่เท่าไหร่ครับคุณเอิญ
คันนี้นะคะลำดับที่34นะคะลูกค้า
34ลำดับที่
270,000 บาทเท่านั้นนะคะราคาเปิดประมูลคนที่มีงบแบบไม่เกิน
34ครับผม ครับ
300,000 แล้วอยากได้รถที่แบบเป็นรถเก๋งเนาะไซส์กลางๆเล็กๆเนี่ยได้เลยนะคะ
ครับผม ได้เลยนะ
270,000 ถูกมากห้องเครื่องก็ยังใหม่อยู่เลยเนาะทำความสะอาดมาดีมากนะคะเราจัดเต็มนะสำหรับรถเข้าประมูล
โอเค มาอันดับที่2เลยนะครับ
คันนี้เป็น Isuzu D-Max Space Cab 1.9S นะคะตัวล่าง อันนี้เป็นตัวล่างนะตัว S
ครับผม
จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า อันนี้มาดูสภาพห้องเครื่องนะคะ ก็ทำความสะอาดมาค่อนข้าง work นะคะ ดีเลย คันนี้เป็นสีขาวปี 17 นะคะ ลูกค้าปี 2017 ก็รถแค่ 3 ปีเองนะ อันนี้จะเป็นเกรด D Doc นะคะ D นะเกรด D น่าจะมีการกระทบทางโครงสร้างหลักมา
ครับผม
แต่โดยภาพรวมก็คือยังสภาพสวยอยู่ ก็จะเป็นตัว cab นะคะลูกค้า เป็นตอนครึ่ง เราจะเห็นเลยว่าเป็นตอนครึ่ง คันนี้เลขไมล์นะ เลขไมล์อยู่ที่ 113,700 นะคะ ก็วิ่งมาค่อนข้างไม่เยอะถือว่าไม่เยอะสำหรับรถกระบะเลยนะคะ
ครับผม
ใครที่ซื้อไปเพื่อที่จะขนของนะคะ ใช้งานเนี่ยค่อนข้าง work นะคะแนะนำเลย
ครับผม
เพราะตัวนี้ก็ติด Carryboy ด้านหลังมาให้ด้วยนะ จะมี
อันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณเดิน
คันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 584,000 บาท 584 เลยนะ
584เลยนะ
ใช่ 584,000 นะคะ
ราคาเต็นท์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเต็นท์อยู่ที่ 403,000
ราคาเปิดประมูลเท่าไหร่ครับผม
เปิดประมูลเราเปิดแค่ 365,000 บาท ถูกกว่าหน้าเต็นท์ประมาณ
360,000 นะครับผม
60,000 ถึง 70,000 บาท คันนี้นะคะลำดับที่ 37 2037 ก็เรียนเชิญนะคะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็เข้ามาร่วมประมูลนะคะ
เรียนเชิญเลยนะครับ มาอันดับ3นะครับคุณเดิน
คันนี้พูดได้เลยว่าเป็น Family Car เนาะเป็นรถ
ครับผม
7 ที่นั่งนะคะ
7 ที่นั่ง
ที่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะเป็นรถรุ่นท็อปนะคะ เป็น 2.0G นะคะของ
ครับผม
Innova ในรุ่นท็อป
คันนี้สตาร์ทติดขับได้นะครับ
สติขับได้ปกตินะคะ รถค่อนข้างสวยเลยนะคะ ไฟจะมีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นตัว G นะค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ภายในค่อนข้างสวยนะสวยเป็นเบาะผ้านะคะ
สวยเลยนะ ครับผมเราสามารถเปิดข้างหลังได้
ข้างหลังนี่นั่งได้อีก 2 ท่านนะคะ เป็นเบาะพับ
เปิดข้างหลังป้ายแดงอินโนวานี่อยู่เท่าไหร่อะครับ
โหป้ายแดงอินโนวานะคะ ป้ายแดงคันนี้นะ1,015,000 บาท ราคาเต็นท์ตอนนี้นะ ขายอยู่ที่ 370,000 ไม่ต่ำกว่านี้ 370,000นะคะ
ครับผม
ราคาเปิดของเราคันนี้นะ อันนี้คือราคาเก่าก่อน
ครับผม
พอดีคิดว่าราคาใหม่อาจจะถูกลง 280,000 บาท อันนี้คือของอาทิตย์ที่แล้วนะ 280,000 ถูกกว่า 370,000 นะ ถึง 90,000 บาทเลยลูกค้า
ครับผม 200,000 กว่าบาทนี่ผมว่าได้ 7ที่นั่งลำดับที่อะไรนะคันนี้
ใช่ 7 ที่นั่ง ลำดับคันนี้นะคะลำดับที่ 40 ค่ะ
ต่อมานะครับเป็นคันที่4นะครับคุณเดิน
คันที่ 4 คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max 2.5S นะคะตัวล่าง
ครับผม
อันนี้เป็นตัวล่างก็จะเห็นเลยว่าไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ
ตัวล่างเลยนะ ครับผม
ห้องเครื่องก็ใหม่ใช้ได้เลยนะ คันนี้เป็น D-Max Space Cab 2.5 ปี 2015 นะคะ คันนี้ก็จะประมาณ 5 ปี
ปี 2015 นะครับ
ใช่ประมาณ 5 ปีแล้ว Space Cab ก็จะเห็นว่าเป็นล้อวงกระทะนะคะ คราวนี้มาดูภายในกันบ้างนะคะลูกค้า คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 240,000นะคะ เกือบจะ 250,000แล้ว แต่ก็ 5 ปีแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ
ราคาป้ายแดงอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณเดิน
ราคาป้ายแดงคันนี้นะอยู่ที่ 584,000 บาท 584 ใช่ 584 ราคามือสองหน้าเต็นท์นะ
584ราคามือสองอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณ 420,000 420,000 430,000 ประมาณนี้ไม่หนีกัน
ครับผม 420,000 นะครับ ประมาณนี้ราคาเปิดประมูลอยู่ที่เท่าไหร่
350,000 ค่ะ
350,000 นะครับลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนอยากได้กระบะไปใช้งานนะครับ 350,000 บาทนี่ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ
ใช่ไม่แพงไม่แพง
รถปี 15นะครับแล้วไม่ประมาณ 200,000 กว่า
ลำดับคันนี้ลำดับที่ 31 ค่ะ
31 ไปดูคันถัดไปครับผม
ค่ะ
และนี่คืออันดับสุดท้ายแล้วนะครับคุณเดินเป็นรถอะไรครับ
ค่ะ คันที่ 5 เป็น Toyota Hiace นะคะ 3.0 D4D นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ
ครับผม
คันนี้ปี
ปี 17 นะครับผม
2017 รถ 3 ปีเองคุณบิ๊ก
3 ปีนะ
ใหม่มากนะคะคันนี้
ใหม่นะครับผม
ใช่แล้วก็เท่าที่เช็คมาเนี่ยคือเกรด B นะคะเรามาดูห้องเครื่องเราจะเห็นเลยนะคะห้องเครื่องดูน็อตได้เลยลูกค้าไม่แกะเลยนะใหม่
ครับผม มาดูกันครับผม ครับผม
นะไม่แกะมาเลยนะดูตรงมุมนู้นนะ ไม่มีแกะหน้าเครื่องเลยภายนอกภายใน
ให้ดูภายนอกก่อนเป็นไงบ้างโอ้โหสีนี่กริปเลยนะครับเป็นสีเทา
มีรอยสเก็ตนิดหน่อยนะคะนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อยเกรด
ครับผม
B ซ่อมสีนิดเดียวค่ะซ่อมสีน่าจะไม่เกิน 20% 30% นะคะ
ครับผม พอมาดูข้างนอกเสร็จปุ๊บมาดูข้างในเลยครับ
กว้างขวางนะคะ
กว้างขวาง
รถประเภทนี้เหมาะกับขนอะไรดีนะพี่บิ๊ก
เป็นขนคนหรือว่าถอดเบาะก็สามารถขนพวกของได้นะ
ของได้ใช่ไฮแอสหลังคาเตี้ยก็จะเป็นรถที่
ครับ
ฮิตกันมากนะในหมู่รถไมโลนะรถโอวัลตินที่เขาขนกันนะ
ครับผม
สินค้าพวกนี้นะคะป้ายแดงคันนี้นะคะอยู่ที่
ครับผม
956,000 บาทอันนี้ป้ายแดงนะ
หนักหนักหนักหน่วงหนักหน่วงมือสองเท่าไหร่
มือสองหน้าเต็นท์เนี่ยขายกันอยู่ประมาณ 660,000 670,000
660,000นะครับผมราคาเปิดประมูลเท่าไหร่ครับ
เปิดประมูลเรานะคะ 560,000 บาท
560,000นะครับผม
560,000ถูกกว่าแสนนึงเลยนะซื้อเองเนี่ย
ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้รถตู้นะครับไฮแอทคันนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเป็นลำดับที่28นะครับลูกค้า
คันนี้นะเลขใหม่ 90,000
90,000 นะครับลูกค้า
90,000 เอง
และนี่คือ5คันนะครับคุณเดินที่เราได้รีวิวไปวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างคุณเดิน5 คันนี้
ค่ะ ก็ รถสวยสวยทุกคันนะคะแล้วก็ราคาซื้อได้ถูกกว่าหน้าเต็นท์ประมาณ
ครับผม ซื้อได้
20% เลยนะคะลูกค้ายืนยันจริงๆจากราคาตลาดนะคะประมาณ 20% เลย
ครับผม ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคนไหนที่อยากมาประมูลนะครับก็สามารถประมูลได้2ช่องทาง
ใช่ช่องทางแรกก็คือมาหน้าลานนะคะ
นะครับ มาหน้าร้านนะครับมายกกันได้เลยวางมัดจำ 20,000 บาทนะครับแล้วก็บัตรประชาชน
ใช่ ใช่ลงทะเบียนปุ๊บ ใช่ ค่ะส่วนอีกทางหนึ่งก็คือออนไลน์เนาะ
ออนไลน์
สามารถออนไลน์ดูออนไลน์ได้เลยแล้วก็กด
ครับผม
bid มานะคะที่ก็วางเงินมัดจำเหมือนกันแต่สามารถโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปมานะคะทาง
ครับผม
LINE แอดนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับบิ๊กจากสยามอินเตอร์การประมูลนะครับและคุณเอิญนะครับผม
ค่ะเอิญจากสยามอินเตอร์นะคะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ